คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้กลับมาแล้วโคตรบ็อบ Channel แล้วก็ Hawaiian Tiki อีกเช่นเคยวันนี้มาทุนห้าร้อยบาทนะครับผมนะมาทุนห้าร้อยบาทก็ขอไล่กันที่ bet เดือดๆหน่อยสัก bet สิบละกันนะลุยฮะมาดูกันว่าวันนี้เราจะมาทำให้โทเทมแถวกลางเนี่ยมันแตกได้เปล่าฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่ผ่านเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคลุยกันต่อเลยโอ้โหแล้วขาดอีกหนึ่งครั้งถ้ามันแตกอีกหนึ่งครั้งนี่ก็โทเทมก็มาแล้วแต่ว่าไม่แตกแค่แค่นั้นเองก็พลาดไปสิครับจังหวะนี้อะโธ่เอ้ยวัยรุ่นเซ็งว่ะเฮ้ยพลาดแบบนี้ได้ไงวะเฮ้ยโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับผมจังหวะนี้พลาดพลาดอย่างนี้เศร้าเลยฮะอืมเอาไงล่ะเพื่อนเอาไงล่ะเพื่อนอย่านิ่งโอ้โหทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้เฮ้ยดอกนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วยังไงฮะยังไงฮะลากยาวเลยหรือเปล่าลากยาวเลยหรือเปล่ายังไงจังหวะนี้โอ้โหอยากเสาแตกแล้วเนี่ยขอร้องเอออีกนิดเดียวเองอะเฉียดนิดเดียวตลอดเลยนะเออเว้ยมันยากมันเย็นอะไรขนาดนั้นเอาหน่อยเพื่อนเอาอีกสองครั้งเองอีกสองครั้งเท่านั้นฮะไม่ยากจนเกินไปใช่เปล่าหืมทำได้ใช่เปล่าว่ายังไงยังไงดอกนี้ยังไงดอกนี้โอ้โหมันไม่ค่อยคอมโบคอมจอยเลยนะทุกคนอืมเอาหน่อยสิเอาหน่อยสิเอาหน่อยสิอืมจัดไปจัดไปอีกครั้งเดียวโอ้โหอีกแล้วอีกแค่ครั้งเดียวเองโอ้นิดเดียวอ่ะเอาหน่อยดิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนครั้งเดียวเพื่อนครั้งเดียวเพื่อนโอ้ไอ้เหี้ยถ้ารอบนี้แตกคือแบบสองเสาอะทุกคนไม่ได้เสียดายเราจะไปไหนอะจังหวะเนี้ยไอ้เหี้ยนิดเดียวนะเว้ยโอ้เฮ้ยยังไงเฮ้ยอีกแค่ครั้งเดียวอีกแค่ครั้งเดียวมาดิครับผมดอกนี้เรียบร้อยมาดิฮะแตกแล้วหนึ่งเสาเว้ยสวยเยี่ยม ไปต่อ โอ้โห เสียดายฮะ มาแล้วไง ยังไง ยังไง ยังไงครับ ยังไงครับ scatter ขาดตัวเดียวเว้ย เฮ้ย เฮ้ย scatter ขาดตัวเดียวเว้ย ยังไง โอ้โห ไม่เข้า อืม โอ้โห เอาหน่อยดีวะ อืม มันเริ่มจะนิ่งแล้วนะ เอ้ย แต่มาอยู่ว่าดอกนี้ว่ายังไงวะ ดอกนี้ยังไงวะเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ย ทีเดียว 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 โอ้ย อีกแล้ว อีกแล้วอ่ะ ปะโถ อืม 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 เอาหน่อยดีว่า เอาหน่อยดีว่า เนี่ยเพิ่มเบสงัดแล้วนะ จะเอาหน่อยเหอะ ขอร้อง ขอร้องเลย โอ้ไอ้เหี้ยไม่แตกแต่เอ้ยแต่ดอกนี้ได้อยู่หกพัน โอเคทุกคนยังไงขอตัวลาก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมขอทุกคนโชคดีเช่นเคยฮะแล้วเจอกันสวัสดีครับ